มื้อนี้เนาะพวกเฮาเนาะสามเอ้ยน้องเนาะอ่า จิมาข้อ cover เพลงเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมเนาะพี่น้องก็อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะอ่า subscribe like and share คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราแน่เนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ support ช่องของครูโอเนาะถ้าพี่น้องและ เอฟ ซี บ่เบิ่งโฆษณาให้จบเนาะช่องของครูโอก็จะบ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดแชร์ให้ครูโอได้เนาะพี่น้องเนาะ
สามสตาร์ท
โอเค ทำมา cover เพลงที่สองกันเลย อ่า เพลงยังซื้อเพลง
เพลง
เพลง ร้องไห้ได้ไหม เพลงเพราะ
จาก แชทชุมแพ
จะ โอเค
แม่น
ฟังเลย
เฮ็ดดีที่สุด พยายามทุกอย่าง ยอมทุกทุกทาง เก็บเอาไว้คนเดียวไผก็บ่เห็นค่า ไผก็บ่เข้าใจ คนฮักก็เบิดใจ บ่เหลือไผเลยอีหลี ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดน เจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ่ มาทอมาแท้แท้น้อหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ของให้อยากเดิน โลกนี้ช่างว่างเปล่า เดียวดายแต่หัวใจ มีคำถามที่เก็บไว้ ชีวิตเรา ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดน เจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ่ มาเธอมาแท้แท้น้อหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอร้องไห้แน่เด้อ ภาวนาให้ฟ้าในวันรุ่งมอบกำลังใจก้าวต่อ มีใครสักคนบ้างไหมที่พอเข้าใจ ภาวนาให้ฟ้าในวันรุ่งมอบกำลังใจก้าวต่อ มีใครสักคน ที่พอเข้าใจ ออกกอดปลอบโยนบ่ไปไส อยู่เคียงข้างกันเป็นแห่งใจ สิมีบ่ ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทน เก็บอาการมาโดน เจ็บจนทนไม่ไหว ขอร้องไห้ได้บ่ มาทอมาแท้แท้น้อหัวใจ คือมองบ่เห็นทางไป ขอให้เด้อ ได้ บ่ จบไปแล้ว
ก็
จนเพลินเลย
ซึ้งเลย <laughs>
<laughs>
ซึ้ง
ครับครับ
โอ้ยซึ้ง
จบคลิปจบคลิป
อืม
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นประมาณนี้คือ มา cover cover เพลงเนาะมา cover เพลงพี่น้อง ให้น้องนัน cover เพลงเนาะ อ่าก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า อ่า เพลงม่วนเนาะเป็นประโยชน์เนาะเฮ็ดให้ อืมฟังแล้วรู้สึกดีขนาดเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราเด้อเนาะ
โดย
อ่าอย่าลืมเนาะ
ส่งเข้าไปประกวด เข้าไปประกวดฝั่งไทย
<laughs> เพราะเพราะไปประกวดได้บ่พี่น้องเนาะอย่าลืมบอกเลยเนาะแล้วก็ขอกับฝากเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องอ่ะกดแชร์รัวๆเลยเด้อ <laughs> อย่าลืมเนาะเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพวกเราก็ต้อง
ต้องกราบ
จบคลิปกันก่อนแล้วก็พบกันคลิปต่อไปโอเค
กับ
พวกเราต้องกลับ
กราบขอบใจ
ขอบใจสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบ
สบายดี
บ๊ายบาย
าย
อันนี้แม่นเฟซน้องนันเด้อพี่น้อง อ่า สามารถเข้าไป follow น้องได้อยู่อ่าเฟซน้องได้เนาะ ฝากพี่น้องและ เอฟ ซี ไปติดตามอ่าเฟซของน้องซักได้เนาะ อ่า น้องซักมาแต่หลวงน้ำทา